เพชรยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดี FC น้องจ๊ะจ๋ารถสวยเกรด A ทุกท่านนะคะ มาพบกับน้องจ๊ะจ๋าอีกแล้วที่เพชรยนต์เหมือนเดิมนะคะ วันนี้อยู่สำนักงานใหญ่นะคะ ถนนเสรีไทยซอย 68 ก่อนถึงสี่แยกมีนบุรี คันนี้นะคะบอกเลยว่าเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆนะคะฉกมารีวิวให้ดูก่อนใครอีกแล้วนะคะ กับ FC ของน้องจ๊ะจ๋าเนาะวันนี้ก็ขอนำเสนอเป็น Isuzu D-Max ตัว 1.9Z นะคะ ตัว DVD เนาะตัวนี้นะคะได้เป็นเกียร์แมนนวลนะคะ เชื้อเพลิงดีเซลนะคะมาพร้อมกับปี 2017 นะคะ ซึ่งคันนี้นะคะบอกเลยว่าราคาค่าตัวยังไม่มาเลยนะคะ เพราะว่ารถเพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆแต่รีบมารีวิวให้ดูก่อนนะคะ คันนี้ไมล์วิ่งไปเพียง 130,000 กิโลเมตรนะคะ แต่ราคาให้คาดเดาไว้นะคะ น่าจะไม่ถึง 600,000 นะคะ ราคาคันนี้น่าจะไม่ถึง 600,000 นะคะ เพราะฉะนั้นลูกค้าคนไหนที่ติดตามน้องจ๊ะจ๋าอยู่และมองหารถ Isuzu D-Max 4 ประตูเครื่อง 1.9 เนี่ยนะคะ และก็เป็นสีดำนะคะ ห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะคะ เดี๋ยวน้องจ๊ะจ๋าจะพาไปชมความสวยความเดิมความใหม่นะคะ ว่าคันนี้ต้องเก็บรายละเอียดตรงไหนบ้าง ต้องมีเก็บงานสีไหมนะคะ เดี๋ยววันนี้ให้ดูกันชัดๆเลย เพราะว่าเป็นรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ แค่ล้างภายนอกแค่นั้นเองนะคะ จับให้มาดูวันนี้นะคะ ถ้าสปาเสร็จเก็บงานเสร็จนะคะ เดี๋ยวน้องจ๊ะจ๋าจะมารีวิวซ้ำให้ดูอีกหนึ่งรอบนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเริ่มต้นกันเลยนะคะสำหรับด้านหน้านะคะคันนี้ได้ปี 17 เนาะนะคะ ก็ได้ไฟ multi-reflector นะคะ ไฟ daytime running นะคะ สังเกตขอบไฟด้านหน้านะคะ ของโคมไฟไม่มีรอยเหลืองเลยนะคะ ไม่มีรอยแตกลายงานนะคะ แล้วก็ในส่วนของสภาพของไฟตัดหมอกนะคะ มีกรอบโครเมียมนะคะ ของเดิมๆนะคะ โรงงานเลยนะคะ รวมไปถึงตัวกระจังด้านหน้านะคะ พร้อมกับทะเบียนจอจานงองู1652ชลบุรี รอโอนย้ายมาเป็นทะเบียนกรุงเทพนะคะ ทะเบียนนี้ลูกค้าจะไม่ได้ไปพร้อมกับตัวรถนะคะ ก็ให้ลูกค้าดูไว้เลยนะคะ ถ้าสนใจคันนี้ก็แคปทะเบียนหรือว่าโทรหาน้องจ๊ะจ๋าขอรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ในการจัดไฟแนนซ์หรือจัดซื้อสดได้เลยนะคะ รับรองว่าราคาน่าจะมาไม่เกินบ่ายโมงนี้ เดี๋ยวน้องจ๊ะจ๋าอัปโหลดลง เดี๋ยวแจ้งไว้ใต้คลิปนะคะ กระจังด้านหน้านะคะ ตัวนี้นะคะเป็นของแท้ของเดิมจากโรงงานนะคะ ยังไม่ได้ล้างนะ ยังไม่ได้ล้างแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้สปานะคะ 100% ส่วนโลโก้อีซูตรงนี้นะคะ เจ้าของเดิมนะคะ ติดตั้งเพิ่มเติมมานะคะ แค่เอากรอบไทเทเนียมนะคะ ใส่กรอบเพิ่มเข้ามานะคะ เพิ่มความเก๋ไก๋แล้วก็ความเท่นั่นเองเนาะ สีเดิมทั้งคันแน่นอนนะคะ สีดำนะคะ ส่วนนี่เลยนะคะ รอยที่ต้องเก็บงานนะ เก็บงานนะคะ อาจแค่ขัดก็น่าจะออกแล้วนะคะ เป็นรอยเดิมๆเลยที่นะคะ ยังไม่ได้เก็บงานสีใดๆเลยนะคะ ให้เห็นชัดๆเลยนะคะ นี่คือสภาพรถเพิ่งเข้ามาใหม่เนาะ แล้วก็ในส่วนของตัวยางนะคะ ตัวนี้ยางนะคะ มาพร้อมกับยางดันลอปนะคะ ได้ยางปี 19 นะคะ ดอกยางสังเกตดูเลยนะคะ ชัดๆ สวยๆนะคะ สามารถใช้ได้อีกประมาณปี 2 ปีนะคะ ใต้ซุ้มล้อสภาพสวยเดิมทั้งหมดเลยนะ ตรงนี้ก็ได้คุ้มแล้วเนาะ ราคาไม่ถึง 600,000 แน่นอนคันนี้นะคะ รอราคาที่แท้จริงลงมาเดี๋ยวน้องจะอัปเดตให้ใต้คลิปเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนตัวของ กระจกนะคะมองข้างก็เป็นพับแล้วก็ปรับไฟฟ้ามาพร้อมไฟเลี้ยวให้นะคะที่เปิดประตูนะคะเป็นแบบโครเมียมนะคะเดี๋ยวขัดให้นะคะ เดี๋ยวขัดให้อีกหนึ่งรอบเพิ่มความใหม่ความสวยนะคะแล้วก็ในส่วนตัวของกันศาสตร์ตัวนี้ก็ติดมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ฟิล์มนะคะขนาดประมาณ60รอบคันนะคะสำหรับตัวฟิล์มนะคะ รายละเอียดนะคะต่างๆของรถนะคะภายนอกทั้งหมดเลยนะคะจะได้ความหมายความเดิมทั้งหมดเลยนะคะรวมไปถึงบันไดทางขึ้นนะคะสภาพไม่ชำรุดไม่มีเสื่อมสภาพเลยนะคะสภาพสวยๆนะคะรอแค่ขัดสีนะคะก็จะดูสวยงามขึ้นนะคะมีรอยขูดรอยข่วนธรรมดานะคะนี่แต่ขัดสีแล้วก็ออกแล้วนะคะถ้าขัดก็น่าจะออกแล้วนะคะเพราะว่าไม่ได้กินลึกถึงตัวเนื้อสีนะคะเพราะว่ารถยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะรีบมารีวิวให้ FC ทุกท่านได้ชมก่อนใครที่เพชรยนต์เลยนะคะสำหรับ FC ของน้องจ๊ะจ๋าที่น่ารักทุกท่านหรือ FC ขั้นใหม่ที่เพิ่งเข้ามาดูนะคะ อ่ะมาดูในส่วนของใต้คัสซีกันบ้างนะคะตรงนี้เลยนะคะนี่เลยที่เด็ดเลยนะคะของเดิมๆไม่มีตัดต่อตัวถังนะคะไม่มีการเปลี่ยนแก้ไขใดๆมาเลยนะคะน็อตทุกตัวไม่มีรอยแกะไม่มีรอยขยับเนี่ยตัว ล้อนะคะเป็นล้ออัลลอยทั้ง4ล้อนะคะส่วนตัวนี้นะคะเจ้าของเดิมแค่ใส่แม็กสีแดงเพิ่มความสีสันมานะคะใครที่ชอบนะคะ ใครที่ชอบความสวยความเดิมยิ่งได้ไมล์ 130,000นะคะรถปี17ถือว่าก็วิ่งใช้งานน้อยนะคะถือว่าวิ่งใช้งานได้น้อยอยู่เนาะมาดูด้านหลังกันบ้างนะ มาดูด้านหลังกันบ้างนะคะไฟท้ายนะคะสวยๆเดิมๆนะคะของเดิมเลยนะคะพร้อม Isuzu D-Max แล้วก็มาพร้อม โลโก้60 ปี Isuzu นะคะสำหรับรถคันนี้น่าจะเป็นตัวครบรอบ60 ปีนะคะของ Isuzu นะ บันไดทางขึ้นนะคะสภาพสวยๆเดิมๆใหม่ๆทั้งหมดเลยนะคะรวมไปถึงตัวโลโก้ ZDDI นะคะตัวนี้นะคะได้กล้องถอยมาด้วยนะได้กล้องถอยมาด้วยนะคะได้กล้องถอยมาด้วยเลยสำหรับตัวนี้นะคะส่วน liner นะคะ อ่ะให้ดู รถเพิ่งมาของจริงนะคะล้ออะไรนะคะยังไม่ได้ใส่ให้เลยนะคะล้ออะไรยังไม่ได้ใส่ให้เลยนะคะถอดออกนะคะยังไม่ได้ใส่ให้เลยเดี๋ยวเอาใส่ให้นะคะล้ออะไรก็เป็นล้อแม็กนะตัวนี้นะคะสวยๆนะคะคุ้มๆนะคะจุกๆไปเลยนะคะ รอยน็อตนะคะไม่มีรอยแกะเลยไม่มีรอย ขยับนะคะ ตรงใต้ liner นะคะ สะอาดนะ ไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำแน่นอนการันตีได้เลยนะคะนี่คือสภาพรถยังไม่ได้สปานะคะ อ่ะ FC คนไหนนะคะที่เห็นอยู่นะที่น้องจ๊ะจ๋ารีวิวโทรเข้ามาถามรายละเอียดเลยนะคะถ้าไม่มั่นใจว่ากลัวรถคันนี้นะคะพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้นะคะไม่ต้องกังวลเลยนะคะเพราะว่าข้อนี้นะถ้ามีเกิดอุบัติเหตุหนักๆหรือว่ารถนะคะไม่สภาพเดิมนะคะเราจะไม่นำเข้านะคะเราเน้นความเดิมความสวยแล้วก็โครงสร้างเดิม body เดิมแล้วก็ไมล์เดิมนะคะ อ่ะ มาดูในส่วนของคัสซีฝั่งด้านขวากันบ้างนะคะ อ่ะให้เห็นให้ดูกันชัดๆนะคะ คันนี้นะคะใครที่สนใจนะคะ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะ ให้ดูทุกซอกทุกมุมนะคะ ถ้าใครอยู่ที่กรุงเทพนะคะ ก็มาหาน้องจ๊ะจ๋าที่เพชรยนต์ได้เลยนะคะ เปิดทำการทุกวันนะคะ เปิดทำการทุกวันไม่มีวันหยุดราชการนะคะ โทรเข้ามาหาน้องจ๊ะจ๋าก่อน แล้วบอกว่าติดต่อน้องจ๊ะจ๋าไว้ เดี๋ยวพาดูรถ เดี๋ยวพาทดลองขับนะคะ ลืมบอกไปนะคะ ตรงล้อด้านหน้านะเขาใส่คาลิเปอร์เบรกมาเป็นสีแดงนะคะ ใครที่ชอบนะ อันนี้ก็ได้เจ้าของเดิมเขาติดมาให้แหละนะคะ แล้วก็รับประกันว่ารถคันนี้ใช้มือเดียวนะคะเป็นรถใช้มือเดียวเจ้าของเดิมใช้มือเดียว สวยๆ เด็ดๆเลยนะคะ ตัว 1.9 4ประตูสีดำนะคะ นานๆเข้ามาทีนึงนะ นานๆเข้ามาทีนึงนะคะ แล้วก็ค่อนข้างจะมาไวไปไวนะ ก็ให้รีบตัดสินใจนะคะ เครดิตไม่มีหรือมีนะคะ ต่อให้ไม่มีเครดิตก็สามารถฟรีดาวน์ได้ขึ้นอยู่กับ รายได้นะคะ แล้วก็อาชีพลูกค้าด้วยนะ ตรงนี้นะคะ น้องจ๊ะจ๋าแจ้งไว้ก่อนเลย ในส่วนของแผงประตูนะคะ ตรงนี้นะคะ คุมโทนด้วยสีดำทั้งหมดเลยนะคะ คุมโทนด้วยสีดำทั้งหมดนะคะ ตัวน็อตแต่ละตัวนะคะ ทุกจุดจะไม่มีรอยแกะนะคะ ไม่มีรอยโป๊สี ไม่มีรอยพ่นสีแน่นอนนะคะ ตรงนี้การันตี แล้วก็กุญแจให้มาทั้ง2ดอกเลยนะคะ ครบนะคะ คันนี้กุญแจครบ2ดอกนะ ก็ได้พวงมาลัย multifunction นะคะ พวงมาลัย multifunction เชื่อมต่อ YouTube ได้นะไอ้บลูทูธนะคะ เชื่อมต่อบลูทูธได้ แล้วก็ในส่วนของคอนโซลตรงกลางนะคะ เป็นสภาพสวยๆ ใหม่ๆ เดิมๆนะคะ กล้องมองถอยหลังชัดแจ๋วนะคะ แอร์อนาล็อกนะคะ มาพร้อมเกียร์แบบ 6 speed คอนโซลเกียร์ยังสภาพสวยๆ เดิมๆ อยู่นะ ภายในคุมโทนสีดำทั้งหมดนะคะ มาพร้อมเบาะผ้าที่เป็นของ standard โรงงานนะคะ ก็คันนี้นะคะ เบาะตัวนี้มีหน่อยนึงนะคะ ตามอายุการใช้งาน แต่ว่าเราจะเก็บงานให้เดี๋ยวเย็บให้นะ เก็บให้เดี๋ยวเย็บให้ตรงนี้ไม่ต้องกังวลแค่นี้เองน้องจ๊ะจ๋าให้ดูชัดๆเลยนะคะ ใครไม่ได้ซีเรียสว่าจะเอาแบบ ต้องกริบเหมือนป้ายแดงนะคะ ต้องเข้าใจนิดนึงว่ารถมือสองเนาะเพราะว่าการจะมีการ นิดนึงตามสภาพการใช้งานนะคะ แต่ให้ดูรอบๆตัวรถนะคะ รับรองว่าทุกอย่างนะคะ ก็จะได้ของเดิมทั้งหมดนะคะ นี่เลยนะ เราจะเก็บงานให้ดีที่สุดนะคะ เราจะเก็บรายละเอียดให้ได้ดีที่สุดนะคะ ก่อนส่งมอบให้ลูกค้าแน่นอนนะ ส่วนด้านหลังนะคะของ เบาะนั่งคนขับนะคะ เบาะหลังก็ได้สภาพเดิมนะคะ เราแค่ทำความสะอาดเนาะ เบาะไม่ชำรุดเลยนะ ด้านหลังนะ ไม่ขาดเลย มีแค่คราบสกปรกเปื้อนนิดหน่อยเองนะคะ ถ้าทำความสะอาดล้างแล้วซักแล้วก็จะสะอาดเหมือนใหม่แน่นอนนะคะ ตรงเฮดรูมก็นะสะอาดสะอ้านจริงๆนะเนี่ยสะดวกสบายในการขับขี่แน่นอนนะคะ ขับดีนะคันนี้ น้องจ๊ะจ๋าทดลองขับแล้วเมื่อกี้เป็นคนขับแล้วมาจอดเองนะ ขับแล้วมาจอดรีวิวให้ดูกันสดๆเรียวๆเลยนะคะ ใครที่อยู่ใกล้ๆแล้วนะคะ เห็นคลิปนี้ขึ้นฟีดและแจ้งเตือนนะคะ ใครเห็นคลิปนี้ขึ้นฟีดแล้วแจ้งเตือนนะคะ กดเข้ามาดูแล้วว่างนะคะ หรือนอนดูอยู่นะคะ ก็โทรเข้ามาหรือจะเข้ามาดูรถเลยก็ได้นะคะ ก่อนที่จะไม่ทันนะคะก่อนที่รถจะไปก่อนนะคะ เพราะว่ารถที่เพชรยนต์นะคะ ค่อนข้างมาไวไปไว และเซลล์ทุกท่านก็ขายออนไลน์ทั่วประเทศนะคะ FC น้องจ๊ะจ๋าก็ต้องตัดสินใจให้เร็วขึ้นนะคะไปดูในส่วนของเครื่องยนต์นะคะคันนี้ไมล์วิ่ง 130,000 กิโลซึ่งเป็นไมล์แท้นะคะ แล้วก็ เป็นเชื้อเพลิงดีเซล เป็นเครื่อง 1.9 ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมห้องเครื่องกันเลย นะคะ นี่คือห้องเครื่องยนต์นะคะ เดี๋ยวน้องจ๊ะจ๋าจะรีวิวให้ดูนะคะไม่ต้องตกใจนะ เห็นสายสีเขียวสีเหลืองไอ้สีเขียวสีม่วงนะคะ เดี๋ยวน้องจ๊ะจ๋ามีคำตอบให้นะคะ เดี๋ยวดูเครื่องยนต์โครงสร้างกันก่อนนะคะ โครงสร้างนะคะ ตัวนี้นะคะน็อตด้านข้างตนแก้มซ้ายแก้มขวานะคะ โครงสร้างคานด้านหน้าน็อตทุกจุดนะคะ จะไม่มีรอยแกะของรถนะคะ ฝาตัวคานยึดหม้อน้ำนะคะ ก็เป็นของเดิมนะคะ เนี่ยคือรถไม่ชนแน่นอนนะคะ ไม่มีเปลี่ยนมาแน่นอนกระจังหน้าหรือใดๆนะคะ ของเดิมทั้งหมดเลยนะคะ แผ่นเพจนะคะ อยู่ในสภาพสมบูรณ์แบบนะคะ ตัวน็อตนะคะ ไม่มีรอยขันไม่มีรอยแกะนะ ตรงนี้นะคะนี่เลยนะคะ แล้วก็ฉนวน น็อตนะคะ ตรงฝากระโปรงนะคะ ให้ดูชัดๆ สวยๆ ไม่เดือแกะไม่ขยับนะคะ ไม่ติงนะคะ แล้วก็ในส่วนของฉนวนกันความร้อนนะคะ ก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์แบบสภาพสวยๆ ใหม่ๆเลยนะ ไมล์วิ่ง130,000ก็ถือว่าใช้งานปกติไม่ได้หนักมากนะ แล้วก็ สติกเกอร์นะคะ จากโรงงานยังอยู่ครบทั้งหมดนะคะมาถึงตัวเครื่องยนต์กันบ้าง สายสีเขียวคืออะไรนะคะ ไม่ต้องตกใจนะ ตรงนี้นะคะเป็นอุปกรณ์เสริมที่ติดตกแต่งเพิ่มเติมมานะคะ แต่ไม่ได้มีผลอะไรเกี่ยวกับเครื่องยนต์นะคะ เพราะว่าเจ้าของเดิมนะคะ ติดบูชมาตรวัดมานะคะ ตรงนี้นะ สามารถถอดออกให้ได้นะคะ ไม่มีผลกับการขับขี่ เพราะว่า เครื่องยนต์นะคะ จะเป็นของเดิมนะคะ ส่วนตัวเนี่ยนะคะ สีม่วงสีอะไรเดี๋ยวเราถอดออกให้นะคะ เพราะว่าเจ้าของเดิมเขาติดตัวบูชมาตรวัดมานะคะ เวลาจะเห็นอัตราการเร่งนะคะ ความเร็วนะคะ เป็นหน้าปัดอยู่ด้านหน้านะคะ ถ้าลูกค้าไม่ต้องการนะคะ หรือประสงค์จะไม่อยากได้ เดี๋ยวเราถอดออกให้นะคะ ไม่มีผลกระทบกับการขับขี่นะคะ แค่เป็นตัวมาตรวัดของบูชเท่านั้นเองนะ นี่คืออธิบายให้ฟังแล้วนะคะ หรือลูกค้าคนไหนบอกว่าไม่ต้องเอาออกชอบนะคะ ชอบแบบนี้ดูเท่ดีไม่ต้องไปเสียตังค์ทำเพิ่ม ก็แจ้งจ๊ะจ๋ามาก่อนนะคะจ๊ะจ๋าจะได้ให้ทีมช่างเขาดูแลให้ แล้วก็ห้ามให้ช่างถอดออกเนาะถ้าลูกค้าน้องจ๊ะจ๋าอยากได้คันนี้นะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะคันนี้ได้รถสภาพเดิมๆนะคะ แค่ติดบูชมาตรวัดมาเท่านั้นเอง ถ้าลูกค้าไม่สบายใจถอดออก ถ้าใครอยากได้ไปเหมือนเดิมก็จะคงไว้ความเดิมนะคะอ่ะเดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วนะคะ น้องจ๊ะจ๋าฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะก็จะเห็นรถที่เข้ามาใหม่ๆ สภาพเดิมๆ สภาพดิบๆ แบบนี้ น้องจ๊ะจ๋าก็กล้ารีวิวให้ FC ทุกๆท่านได้ดูนะคะ เพื่อ เป็นตัวเลือกนะคะแล้วเป็นการตัดสินใจได้เร็วขึ้นนะคะเรื่องการคัดรถเรื่องคุณภาพรถนะคะรับรองของเรานะคะมีให้ลูกค้านะคะเต็มที่แน่นอนนะคะไม่มีผิดหวังนะคะลูกค้าที่อยู่จากจังหวัดก็สามารถเช่าซื้อได้ในกรณีที่จัดไฟแนนซ์ต่างพื้นที่ส่งรถสไลด์ให้นะคะหรือจะซื้อสดนะคะตรงนี้เอาเงื่อนไขมาคุยกับน้องจ๊ะจ๋าได้เลยตอนนี้เคสแบ็คลิสยังไม่มีการรับนะคะทุกอาชีพออกได้นะคะออกได้ทุกอาชีพขอให้มีเอกสารยืนยันรายได้นะคะคันนี้นะคะก็เดี๋ยวมีราคาน้องจ๊ะจ๋าจะแจ้งไว้ใต้คอมเมนต์แล้วก็ค่างวดนะคะรายละเอียดคร่าวๆนะคะสำหรับวันนี้น้องจ๊ะจ๋าขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ